Comfort zone ก็คือโซนสบายค่ะ เป็นโซนที่เรารู้สึกคุ้นเคย รู้สึกแบบไม่ต้องใช้ความพยายามมาก รู้สึกชิลทำไปได้แบบโดยอัตโนมัตินะคะ แต่มันก็เป็นโซนอันตรายเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้เราแบบหยุดอยู่ตรงนั้น แล้วก็ไม่ยอมที่จะทำอะไรที่มันรู้สึกอึดอัด หรือที่เราจะแบบเดินข้ามออกไปจากโซนสบายของเรานะคะ อย่างหลายๆคนนะก็พยายามอยู่เนาะที่อยากจะท้าทายตัวเองอยากทำอะไรใหม่ๆ อยากแบบก้าวออกจากโซนสบาย แต่สุดท้ายทำไปได้แป๊บเดียวอ่ะก็กลับมาที่เดิมอีกแล้วเพราะเรารู้สึกว่าทำแล้วมันอึดอัดมันไม่ใช่ตัวเองรู้สึกกลัวจากประสบการณ์ของตัวเองเนาะทุกครั้งที่เราทำแล้วเรารู้สึกอึดอัดรู้สึกกลัวเนี่ยคือมันถูกทางแล้วค่ะ ให้เราแบบนึกกับตัวเองไว้นะว่าถ้าเราสามารถผ่านมันไปได้อะฉันจะเติบโตขึ้นอีกก้าวฉันจะเก่งขึ้นอีกก้าวนึงนะคะ เพราะว่าอะไรที่แบบทำให้เราเติบโตทำให้เราก้าวหน้ามันอยู่นอกโซนสบายทั้งนั้นเลยนะคะ ท่องไว้ในใจค่ะว่า ตื่นเต้นคือดีอึดอัดคือดีตื่นเต้นคือดีอึดอัดคือดีแล้วก็ทำต่อไปนะคะพอเราทำจนเกิดความเคยชินแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องแบบที่คุ้นเคยแล้วมันก็จะเฉยๆไปเอง แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปหาความท้าทายใหม่ๆก้าวออกไปข้างหน้าอย่างน้อยก็คือเราก็ได้ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆถูกไหมคะมันก็มีความแบบความพัฒนาหรือความเติบโตขึ้นนะคะ ดีกว่าที่เราจะมัวแต่กลัว แล้วก็หยุดอยู่ในโซนสบายของเรา แล้วก็ชีวิตเราก็จะเหมือนเดิม ถ้าอยากได้ผลลัพธ์อะไรใหม่ๆ ลองค่อยๆก้าวออกมานะคะ อาจจะเริ่มจากสิ่งเล็กๆก็ได้ที่เรารู้สึกว่า พอที่จะไม่รู้สึกเครียดมากนะคะแล้วพอเริ่มทำแล้วมันก็เริ่มแบบไป challenge ในสิ่งที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มแบบสนุกแล้วก็อยากท้าทายตัวเองมากขึ้นค่ะ